สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์โดยประมาณ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ เราจะเน้นเตรียมความพร้อมค่ะสำหรับการขยับถอยหลังของดาวเสาร์นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่จะถึงนี้ เขาจะกลับมากุมร่วมกับราหูนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยที่เรานะคะจะวิเคราะห์ดาวที่มีอิทธิพลในช่วงนี้ประกอบด้วย นั่นก็คือดาวอาทิตย์ค่ะ มีบทบาทที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้คุณเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างได้ด้วยเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะขอเท้าความย้อนกลับไปในอดีตสักนิดหนึ่ง เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาค่ะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สี่สิบห้า ราหูกับดาวเสาร์เขาเคยกุมร่วมกันอยู่ในราศีพฤษภ พลังงานที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของโลกด้วยเหมือนกัน การก่อการร้ายในประเทศมหาอำนาจ คงไม่ต้องบอกนะคะว่าประเทศอะไร สงครามความขัดแย้งการแทรกแซงในบางประเทศค่ะ ที่จับอาวุธมาประหัตประหารกัน เมื่อมีสงครามก็ย่อมที่จะต้องมีผู้ที่ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์ และที่แน่ๆนะคะทำให้เกิดผลกระทบที่รุนแรงลุกลามไปในวงกว้าง วิกฤตเศรษฐกิจที่ตามมาอย่างหนักหน่วงนะคะในช่วงนั้น รวมไปถึงนะคะการเริ่มระบาดของไข้หวัดนกค่ะ เอช ไฟว์ เอ็น วัน ที่สร้างความตื่นตระหนกไปทั่ว เหตุการณ์เหล่านี้นะคะ ล้วนมีจุดเริ่มต้นหรือว่าแรงกระตุ้นในช่วงที่ราหูกับเสามาบรรจบกัน และในรอบนี้นะคะ ดาวทั้งสองเขาก็กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ แต่ว่าคราวนี้นะคะ พวกเขามาเจอกันในราศีกุม จุดเปลี่ยนรอบนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้มาในรูปของสงครามการจับอาวุธหรือว่าเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่มันจะเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนผ่านยุคค่ะ และที่เด่นชัดมากเลยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะคะที่มันจะแทรกซึมเข้ามาในชีวิตของมนุษย์ค่ะ แบบยากที่เราจะควบคุมได้ในอนาคต นวัตกรรมใหม่ๆนะคะ จะออกมาแข่งขัน แย่งกันโชว์ความเก่งกาจ อะไรที่เรารับรู้ได้ยากหรือว่าถูกปกปิดไว้ เดี๋ยวเราจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น การเรียกร้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ในโครงสร้างทางการเมืองและก็สังคมก็จะตามมา เหตุการณ์มันจะไม่เหมือนกับ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนักหรอกค่ะ เพราะว่าเป็นการกุมร่วมกันแค่ หก เดือนนะคะครั้งที่แล้วนี่กุมร่วมกันถึง หนึ่ง ปีค่ะ หลายๆอย่างมันจึงมีความยืดเยื้อและก็ส่งผลนาน ครั้งนี้นะคะ พลังงานจะออกแนวของการเร่งเร้าค่ะ กระทบแรงเฉพาะเรื่องเฉพาะจุด แต่ก็จะจบเร็วแล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้ไวกว่า การต่อสู้นะคะ จะเน้นไปที่สงครามจิตวิทยา ความเชื่อ แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนผ่านยุคอย่างฉับพลันได้ และถ้าจะเกิดภัยทางธรรมชาตินะคะ ก็ย่อมที่จะต้องมีไฟและก็ลมนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นชนวนเป็นสาเหตุนั่นเอง เรื่องบางอย่างที่คุณคิดว่ามันผ่านไปแล้ว มันอาจจะย้อนกลับมาทดสอบคุณอีกครั้ง ความลับความกังวลนะคะ สิ่งที่คุณไม่อยากเผชิญหน้า แต่มันอาจจะกลายมาเป็นเรื่องที่คุณอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ วิธีเตรียมตัวที่ดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือการดึงจังหวะชีวิตให้มันช้าลงค่ะ แต่ก็ต้องใช้สติให้มากขึ้น ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางในสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ มองให้ออกนะคะว่าอะไรมันคือสิ่งที่เราควรอดทนฝืนสู้ และอะไรคือสิ่งที่เราไม่ควรฝืนสู้อีกต่อไป ลองสำรวจตัวเองกันดูค่ะ ว่าตอนนี้มีเรื่องอะไรที่คุณเคยปล่อยผ่านไปแล้ว แต่มันยังคงค้างคาตัดไม่ขาดอยู่บ้าง หรือคุณกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องอดทนประคับประคองบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่า จังหวะนี้นะคะ มันไม่เหมาะกับการที่จะไปเร่งรีบค่ะ ไม่เหมาะกับวิธีการใช้ทางลัดใดๆทั้งสิ้น เพราะมันอาจจะนำไปสู่ปัญหาที่ใหม่แล้วก็ใหญ่กว่าเดิมได้ อย่าลืมนะคะว่าดาวเสาร์เขาชอบเล่นเป็นบทครูใหญ่ของชีวิตนะคะ ทุกครั้งที่ดาวเสาร์ขยับ เขามาเพื่อสอนค่ะ มาเพื่อให้เราเติบโตนะคะ ดาวดวงนี้ไม่เคยให้อะไรใครง่ายๆค่ะ สิ่งที่จะได้จากดาวเสาร์มีแค่ทางเดียวก็คือ ต้องฝ่าฟัน ต้องอดทน และก็ต้องมีวินัยเท่านั้น แต่ก็เชื่อเถอะค่ะว่า สิ่งที่ได้จากดาวเสาร์นะคะ มันจะกลายเป็นภูมิคุ้มกันชั้นดีค่ะ ที่จะอยู่กับเราไปตลอดกาล ลัคนาราศีมังกร หก เดือนหลังจากนี้นะคะ เป็นช่วงที่พลังงานเฉพาะกิจบางอย่างค่ะ จะเข้ามากระทบชีวิตของพวกเราทุกคน ผลลัพธ์บางอย่างมันอาจจะมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ แต่ถ้าคุณสังเกตให้ดีนะคะ มันจะค่อยๆแทรกซึมเข้ามาเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตโดยที่บางคนอาจจะไม่รู้ตัว และจากภาพรวมของดาวนะคะ ช่วงกลางปีของพวกคุณนี่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวหลายๆดวงนะคะ ส่งผลในภพอริปัตตนิแล้วก็มรณะ เส้นทางนี้ถือว่าไม่ได้ง่ายนะคะ ชีวิตอยู่ในช่วงของการประคับประคองนะคะ มากกว่าที่จะไปเร่งเอาผลสำเร็จ สัญญาณแรกที่เด่นชัดในเดือนสิงหาคมนี้เลยก็คือดาวอาทิตย์ค่ะ เขาจะย้ายกลับตำแหน่งของตัวเองนะคะ ในภพมรณะ จะมีความแข็งแกร่งที่เป็นเกษตรด้วยในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ให้ผลไปอีกหนึ่งเดือนเต็มๆนะคะสำหรับดาวอาทิตย์ เพราะนี่คือความแข็งแกร่งที่สุดแล้วในรอบปีเหมือนกัน และมันก็ใกล้เคียงกับการย้ายของดาวเสาร์แค่ไม่กี่วันเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ มันมีโอกาสที่เรื่องของความสัมพันธ์กับบางสถานะจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงบางอย่าง บางอย่างก็อาจจะถูกเปิดเผยแล้วค่ะว่ามันจะไม่สามารถอยู่ในรูปแบบเดิมได้อีกต่อไป คุณกำลังอยู่ในช่วงของการรับมือกับผู้คนนะคะ บางสถานะก็อยู่ในช่วงที่มีความเปราะบาง อาจจะต้องแยกห่างกันหรือว่าตัดความสัมพันธ์ได้ หรืออย่างน้อยนะคะ ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขหรือว่าข้อตกลงบางอย่างในความสัมพันธ์ บางคนอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องปิดจบแล้วค่ะ แต่มันคือการเปลี่ยนบทบาท เช่นถ้าคุณมีคู่หุ้นส่วนก็อาจจะกลายมาเป็นคู่แข่งของคุณได้ หรือจากเรื่องของความรักนะคะ การพึ่งพากันมันก็อาจจะเปลี่ยนบทบาทรูปแบบใหม่ไป หรือว่ามีเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายของใครบางคนก็ได้ ถ้าคุณมีพันธะสัญญาทางอารมณ์หรือว่าหน้าที่บางอย่างที่คุณรู้สึกอึดอัดใจนะคะ นี่คือช่วงเวลาที่มันน่าจะกำลังมีการกลับไปทบทวนแหละค่ะ ว่าคุณจะอยู่ในรูปแบบเดิม หรือว่าอยากจะเปลี่ยนไปในรูปแบบใหม่ที่เหมาะกับคุณจริงๆ และมีความเป็นไปได้นะคะ ที่จะมีรอยร้าวหรือความขุ่นเคืองบางอย่างจากใครบางคนในครอบครัว มีความขัดแย้งกับคนใกล้ชิด มีความผิดหวังเสียใจจากคนที่เคยไว้ใจ สิ่งที่เคยซ่อนหรือว่าเก็บความรู้สึกไว้มานานมันอาจจะถูกขุดขึ้นมาค่ะ บรรยากาศในบ้านนะคะ มันอาจจะดูติดขัดอึมครึม หรือว่าความเงียบนะคะ แต่ว่ามันแออัดไปด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัว วิธีทางแก้สำหรับเกณฑ์นี้นะคะ คุณอาจจะต้องรู้จักการเว้นระยะห่างกันสักหน่อยค่ะถึงจะดี หรือมองในอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องของการย้ายที่อยู่ก็ได้ หรือว่าเป็นการที่ย้ายที่หลับที่นอนเป็นการชั่วคราว จะด้วยเหตุผลใดก็ได้ค่ะ หรือไม่นะคะ บ้านก็อาจจะมีจุดที่ชำรุดทรุดโทรมมีเรื่องให้ต้องเสียเงินไปกับการซ่อมแซม ทั้งหมดที่ว่ามานี้เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างนะคะ คุณลองเอาไปเทียบเคียงกับเรื่องของตัวเองดูค่ะ และเมื่อภพมรณะมีความแข็งแกร่ง และจัดว่าเป็นวัฏจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนะคะ บางแง่มุมในชีวิตหลังจากนี้อาจจะไม่เหมือนเดิม ฟังดูชื่อภพเรือนแล้วดูน่ากลัวก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้ามองในด้านที่ดี เป็นตำแหน่งของการเปลี่ยนแปลงในเชิงลึกค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะก็เหมือนคุณมีอำนาจอยู่ในมือด้วย แค่ว่าคุณจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเอง หรือจะต้องรอให้ถูกกดดันถึงจะเปลี่ยนได้ เกณฑ์นี้นะคะที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เช่นคือมีการตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่าง แต่มันจะนำไปสู่สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะเมื่อดาวอาทิตย์นะคะวนกลับมาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนี้ ก็เหมือนเป็นช่วงที่หลายๆอย่างค่ะ มันจะต้องถูกจัดการสะสางคลี่คลาย ต้องจบต้องยุติ เป็นการปิดฉากอย่างมีนัยยะ บางคนกล้าที่จะแสดงตัวตนหรือว่ากลับมาอยู่มีจุดยืนเป็นของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องเกรงกลัวหรือว่าผลกระทบจากคนรอบข้าง หรือจากที่ลองผิดลองถูกมาพักใหญ่นะคะ ก็น่าที่จะตกผลึกอะไรได้มากขึ้น อะไรที่มีความลังเลไม่แน่ใจค่ะ ก็จะถูกกระตุ้นให้คุณรู้สึกกล้าที่จะเลือกหรือว่าตัดสินใจเด็ดขาดมากขึ้นนั่นเอง บางแง่มุมของชีวิตก็เหมือนกับว่าถูกปลดล็อกนะคะ กล้าที่จะปิดจบ เพื่อเปิดทางให้แสงสว่างใหม่ๆ หรือว่าโอกาสใหม่ๆ มันสาดส่องเข้ามา เช่นนะคะ คุณตัดสินใจออกจากงานที่ไม่ใช่ค่ะ หรือว่าเปลี่ยนรูปแบบของกิจการ หรือว่าจบความสัมพันธ์อย่างมีศักดิ์ศรี หรือนะคะ คุณเลิกพันธสัญญาที่เคยเป็นการผูกมัด เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือว่ารับบทบาทใหม่ในครอบครัวก็ได้ หรือตัดใจนะคะ ยอมขายทรัพย์สินเก่าๆ เพื่อมาลงทุนในสิ่งใหม่ๆ ความเป็นมรณะนะคะ ยังเชื่อมโยงกับความสูญเสีย ความไม่แน่นอนค่ะ สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มาถึงจังหวะนี้นะคะ ถ้าจะมีใครออกไปจากชีวิตคุณ หรือคุณต้องออกไปจากชีวิตใครก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะ ทุกอย่างมีวัฏจักรเป็นของมัน เราก็แค่ต้องยอมรับนะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อกัน บางคนก็เรียนรู้หรือว่าได้บทเรียนจากความล้มเหลวอะไรบางอย่าง อยู่ในช่วงของการตั้งหลัก พูดง่ายๆก็คือนะคะ เป็นจังหวะที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงให้ได้ค่ะ ชีวิตมันจึงจะไปต่อได้ หรือบางคนนะคะ ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินมรดก กรรมสิทธิ์หรือว่าภาระที่ตกทอดมาถึง อยู่ดีๆก็อาจจะต้องรับช่วงต่ออะไรบางอย่างจากครอบครัว บางคนอาจจะได้รับสิทธิ์นะคะ ได้ครอบครอง หรือว่ามีโอกาสนะคะ ที่จะตั้งหลักตั้งตัวได้จากทรัพย์สินที่ได้มาจากการเปลี่ยนมือ หรืออาจจะได้เงินก้อนจากการที่เงินประกันครบกำหนดก็ได้ เคลมค่าสินไหมทดแทนอะไรไว้ก็อาจจะได้ผลประโยชน์ในช่วงเวลานี้ แต่อีกด้านหนึ่งนะคะ บางคนก็อาจจะเข้าสู่กระบวนการที่จะต้องเคลียร์หนี้สิน เข้าสู่กระบวนการฟ้องร้อง เคลียร์สิทธิ์นะคะ การถือครอง หรือต้องเคลียร์เรื่องของภาษีทรัพย์สินเกี่ยวกับที่ดิน และถ้าพูดถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ การที่ดาวเป็นเกษตรนะคะ ที่จริงแล้วก็ป่วยได้นะคะ แต่ว่าจะมีภูมิคุ้มกันที่สูงขึ้นค่ะ หรือว่าฟื้นตัวได้เร็ว ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพมาก่อนหน้านี้แล้ว ช่วงนี้ก็คือจังหวะที่คุณจะฟื้นตัวนะคะ อาจจะได้ยาดีเจอหมอเก่งค่ะ หรือจากที่รักษาผิดแบบผิดๆนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนมาเจอการรักษาหรือว่าแก้ปัญหาได้ถูกจุดมากขึ้น บางคนหายจากอาการเรื้อรังได้นะคะ เพราะว่าหันกลับมาจัดการชีวิตคุณอย่างจริงจัง เช่นมาเปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนวิธีคิด หรือว่าเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต และที่นอกเหนือจากที่ตีความไปนะคะ ตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีพลังที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะ ถ้ามองในเรื่องของธาตุ เพราะว่าความเป็นธาตุลมกับธาตุไฟนะคะ เขามาผสมผสานกัน เมื่อดาวในภพมรณะ เล็งกับดาวที่อยู่ในภพกระดุมพระ มันคือพลังของโอกาสที่เข้ามาพร้อมกับสิ่งที่จะต้องสูญเสียหรือว่าปล่อยวาง เช่นนะคะ รายได้หรือว่าช่องทางโอกาสที่เพิ่มขึ้น แต่อาจจะต้องแลกมากับภาระหน้าที่หรือว่างานที่หนักมากขึ้นด้วย พอได้มาแล้วนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องที่รอที่จะต้องจ่ายออกไปเหมือนกัน หรือว่าได้ทรัพย์มรดกมานะคะ แต่ก็ต้องจ่ายภาษีจัดการปัญหาที่ติดตามมากับทรัพย์นั้นด้วย ถ้าใครมีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ในครอบครัว ทรัพย์หรือว่ามรดกที่ยังตกลงกันไม่ได้ เรื่องนี้มันอาจจะกลับมาปะทุอีกครั้ง คุณอาจจะต้องจ่ายอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้สิ่งอื่นกลับมาแทนนะคะ หรือกำลังเดินหน้าเข้าสู่ช่วงที่ต้องสะสาง เรื่องที่มีความคลาคสังมานานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องในครอบครัว หรือแม้แต่เรื่องของตัวคุณเอง แต่อย่าเพิ่งท้อนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ที่เป็นเกษตรนี้ เขาย่อมส่งพลังให้คุณฟื้นตัวแล้วก็ยืนหยัดต่อไปได้แน่นอน แม้จะต้องเจอกับบททดสอบจากราหูกับดาวเสาร์ที่กดดันในเรื่องของทรัพย์สิน และก็ความมั่นคงอยู่บ้าง แต่ทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะ ก็น่าที่จะพอให้คุณนะคะ เห็นทิศทางความเป็นไปที่จะสื่อถึงราหูกับดาวเสาร์ในภพกระดุมพระต่อกันค่ะ และก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า ดาวบาปะเคราะห์ทั้งสองดวงนี้มีความเป็นตัวตนที่สูงนะคะ ความเป็นดาวคู่มิตรก็ใช่ว่าจะสะดวกราบรื่นไปซะหมด แต่ก็จะเป็นความยากที่สามารถเกื้อหนุนกันได้ ถ้าเข้าใจธรรมชาติของเขา ส่วนในด้านที่ดีนะคะ ที่ดาวสองดวงนี้เป็นคู่มิตรกัน ก็คงต้องยกให้การร่วมมือที่ส่งผลไปในเรื่องของลาภผลทางการเงิน ดาวเสาร์เป็นดาวตัวแทนของราศีลัคนามังกรนะคะ เมื่อเดินถอยหลังนั่นหมายความว่าคุณมีสิ่งที่ต้องกลับมาสะสางคลี่คลาย หรือว่าแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ ส่วนราหูเป็นดาวแห่งโอกาสค่ะ อะไรที่ตามนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณเคยรู้สึกว่ามันเป็นแค่ไอเดีย หรือว่าความตั้งใจ ก็อาจจะกลายมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้ค่ะ แต่ว่าคุณจะต้องกล้าเสี่ยง แล้วก็ต้องกล้าเปลี่ยนนั่นเอง เสาหนักแน่นแกร่งกล้าพาฝ่าฟัน ราหูนั้นเฉียบไวใจมั่นหมาย กุมร่วมกันขุนทรัพย์บ่มิวาย สร้างฐานมั่นมีหลักและจุดยืน ทรัพย์ไหลมาหากใจไม่เผลอไผล รู้หลบหลีกคิดไวไม่มัวเผลอ ขุดรากฐานปักลงอย่างมีเชิง สู้ลมกล้ายืนหยัดมั่นใจตน ถือว่าเป็นคู่ดาวที่ทรงพลังมากนะคะ คุณคิดเหมือนเราไหมอะคะ ว่าเขาถอยหลังกลับมากุมร่วมกันเพื่อสร้างเหตุหรือว่าจุดประกายเฉพาะกิจอะไรบางอย่าง ฉะนั้นนะคะ หก เดือนนี้สำคัญ สิ่งที่เข้ามามีบทบาทหรือสิ่งที่คุณพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง มันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตและให้ผลในระยะยาวได้เลย พลังงานของดาวสองดวงนี้มาเพื่อจัดระเบียบเปลี่ยนระบบการใช้ชีวิตใหม่นะคะ ผ่านบททดสอบเฉพาะตัวของแต่ละคน ภพกระดุมพระนี่คือการเงินผลประโยชน์ค่ะ รวมไปถึงมูลค่าในตัวคุณด้วย ซึ่งการที่ราหูอยู่ในตำแหน่งของการเป็นเกษตรนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเงินมันจะต้องเข้ามาง่ายเสมอไป แต่มันแปลว่ามันมีการขับเคลื่อนมีแรงขับเคลื่อนทางการเงินค่ะ กระตุ้นให้มีการลงทุนหรือว่ามีความมั่นคงทางทรัพย์สิน ผลลัพธ์ใหม่ๆเนี่ยค่ะที่มันจะเกิดขึ้น มันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นเองนะคะ แต่มันจะมีเหตุเข้ามากระตุ้นมาผลักดันค่ะ เช่นนะคะ คุณมีข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน คุณมีโอกาสเป็นฝ่ายได้เปรียบนะคะ แต่คุณก็ต้องลุกขึ้นมาใช้ความได้เปรียบนี้ให้เป็นประโยชน์ด้วย ตรงนี้ก็ต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไปค่ะ ราหูนะคะย่อมแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงเรื่องของรายได้ ช่องทางโอกาสทางการเงินใหม่ๆ การลงทุนที่มาพร้อมกับความเสี่ยงก็ด้วยเหมือนกัน หรือว่านะคะมีสถานการณ์ที่อาจจะบีบให้คุณนะคะได้ทำในสิ่งที่ต่างไปจากเดิม อะไรที่มันไม่เคยทำนะจะได้ทำในจังหวะนี้แหละค่ะ บางคนอาจจะรับรู้ได้นะคะว่าการทำอะไรรูปแบบเดิมๆ แต่ว่ารายได้มันอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทำให้คุณจะต้องแสวงหาสิ่งใหม่ๆไปโดยปริยาย หรือนะคะจากสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว คุณอาจจะเห็นช่องทางโอกาสอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ มันเป็นไปได้หลายรูปแบบ หรือบางคนนะคะเริ่มที่จะมองเห็นค่ะ ว่าเงินนะคะจากสิ่งที่มีอยู่ในตัวเองนี่แหละค่ะ ไม่คิดว่ามันจะก่อให้เกิดทรัพย์ได้ เช่นนะคะ ทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะบางอย่างของคุณ เงินที่จะได้มานะคะ มันจะเป็นรูปแบบของราหูที่มักจะต้องมีความแปลก ความเสี่ยงนะคะ การไม่ทำแบบตามกฎตามกรอบรูปแบบเดิมๆนั่นเอง การเห็นช่องทางโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น ตรงนี้คุณก็ต้องลองเอาไปวิเคราะห์นะคะ ให้มันเหมาะกับตัวคุณเองค่ะ เพราะแต่ละคนย่อมมองได้ออกไม่เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆนะคะ หาตัวเองให้เจอค่ะ การทำอะไรตามกระแสหรือว่าทำตามคนอื่นมันไม่ได้เหมาะกับพวกคุณในช่วงเวลานี้ ราหูนะคะ เขาไม่ใช่รูปแบบที่จะหาเงินแบบสม่ำเสมอได้เป็นประจำหรือว่าเป็นระบบระเบียบแบบดาวเสาร์กับพฤหัสนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นประเภทที่ได้เงินจากการลองผิดลองถูก แล้วก็เรียนรู้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปด้วย นี่จึงเป็นที่มาของหลายๆคนนะคะ ที่เห็นโอกาสในจุดที่คนอื่นมองไม่เห็น อีกทั้งนะคะ ก็ยังเหมาะกับการใช้เสน่ห์ค่ะ หรือว่าภาพลักษณ์ บางคนไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะคะ หรือว่าที่มาที่ไป หรือแม้แต่กระทั่งชื่อจริงค่ะ แต่ว่าสามารถที่จะดึงดูดนะคะ ได้ด้วยจากบุคลิก หรือว่าความลึกลับที่ดูน่าค้นหา หรือนะคะ จุดขายนะคะ ที่แหวกแนวกว่าคนอื่นทั่วไป การลงทุนนะคะ เช่นหุ้น จงเป็นคนส่วนน้อยนะคะ ที่รู้เท่าทันระบบนะคะ มองกลไกต่างๆ อ่านเกมให้ขาดค่ะ ไม่ใช่ว่ากระแสเขาว่ายังไงก็ไปตามกระแสกันไปหมด ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ต่างอะไรกับคนอื่นทั่วไปเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆนะคะ ราหูเขาอยู่ในตำแหน่งของการเงิน ถ้าเป็นราศีอื่นนะคะ ราหูก็คือจะทำหน้าที่ค้นทรัพย์นะคะ หรือว่าเอาเงินออกจากกระเป๋าสตางค์ของคุณนั่นเอง แต่คุณจะต่างจากคนอื่นหรือว่าราศีอื่นนะคะ คุณเป็นลัคนาที่เกิดมาเพื่อล่าขุนทรัพย์ในแบบที่ไม่ธรรมดากันนะคะ จึงมักเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น อีกทั้งนะคะ ยังเป็นดาวที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนค่ะ สิ่งที่ดูปลอมๆในสายตาคนอื่น หรือทำอะไรที่ดูนอกระบบนอกกฎเกณฑ์ กลับส่งผลดีกับดาวดวงนี้ คนที่อยู่ในสายงานออนไลน์นะคะ คุณจะเด่นในเรื่องของลาภผลจากคนแปลกหน้า หรือสิ่งที่ไม่คุ้นเคยนั่นแหละค่ะ เหมาะมากนะคะ ที่คุณจะใช้เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการหาทรัพย์ สำหรับเจ้าของกิจการอาชีพอิสระ คุณลองมองหาช่องทางขยับขยายกลุ่มลูกค้าใหม่ๆจากแดนไกลดูบ้างค่ะ คนที่ทำการค้าการขายนะคะ ในจุดที่มีนักท่องเที่ยว อาจจะหวังพึ่งพาทางนี้ทางเดียวไม่ปลอดภัยนะคะ ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบัน คุณอาจจะต้องมีช่องทางหรือว่ารูปแบบอื่นๆเข้ามาช่วยนะคะ ให้ผู้คนเข้าถึงคุณได้หลากหลายมากขึ้น ดูแล้วก็คงไม่พ้นนะคะ ที่จะต้องใช้เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วย หรือถ้าเป็นครูบาอาจารย์นะคะ คุณลองเปิดสอนหลักสูตรหรือว่าเปิดคอร์สออนไลน์ค่ะ คนที่ทำอาชีพอิสระนะคะ คุณต้องพาตัวเองไปอยู่ในตลาดหรือว่าการรับจ้างงานจากต่างแดน หรือว่าขายผลงานของตัวเองให้กับต่างชาติ ตรงนี้ฟังดูแล้วสำหรับบางคนอาจจะคิดว่ามันยากหรือว่าไกลตัวใช่ไหมคะ แต่ถ้าจะพูดถึงตามหลักเกณฑ์เลยนะคะ นี่เป็นช่องทางที่เหมาะกับพวกคุณนะคะ ณ เวลานี้ค่ะ ลัคนาราศีมังกร อย่างที่บอกนะคะว่าอะไรที่ไม่เคยทำมันมีโอกาสได้ทำค่ะ และจำเป็นมากที่คุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็ลองลงมือทำนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และเมื่อมีพลังแฝงนะคะ อย่างดาวเสาร์มาร่วมด้วย ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณ มันคือการเชื่อมโยงนะคะ การเงินผลประโยชน์กับตัวตนของคุณเข้าด้วยกันนั่นเองค่ะ พลังแห่งการทบทวนนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้คุณหวนคิดถึงคุณค่าของตัวคุณเองด้วย อาจจะเริ่มสังเกตเห็นนะคะ หรือว่าตั้งคำถามค่ะ ว่าสิ่งที่คุณกำลังให้ค่าอยู่นี้ มันคู่ควรกับคุณหรือเปล่า บางคนอาจจะเจอนะคะ กับภาวะที่คุณจะต้องเลือกนะคะ ระหว่างเสี่ยงเพื่อที่จะเติบโตกับอยู่ที่เดิมอยู่ในความปลอดภัยนั่นแหละค่ะ แต่มันก็จะชีวิตมันก็ไม่ได้ไปไหนไกล และการที่ดาวประจำราศีกลับมาอยู่ในตำแหน่งของการเงินนะคะ บทบาทที่เปลี่ยนไปก็คือการใช้ตัวตนนี่แหละค่ะ ความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ เป็นทรัพย์เป็นการหาเงิน หรือพูดง่ายๆก็คือคุณได้เงินจากความเป็นตัวคุณ ใช้ความน่าเชื่อถือ ใช้ความเก๋าเกมนะคะ ในสิ่งที่คุณถนัดให้เป็นประโยชน์ค่ะ ตรงนี้สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่อง ใครที่ทำงานเกี่ยวกับระบบนะคะ คุณก็ต้องทำความเข้าใจระบบในเชิงโครงสร้างอย่างลึกซึ้ง มากกว่าที่คนอื่นเขาเข้าใจ ช่องทางรายได้ของคุณต่อจากนี้นะคะ มันจะมาจากสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มันสูงขึ้น ท้าทายความสามารถมากขึ้น คุณต้องมีมุมมองที่เกี่ยวกับคุณค่าของตัวเองใหม่ๆนะคะ บางคนทำในสิ่งที่มีคุณค่ามานานค่ะ แต่ไม่กล้าที่จะตั้งค่าตั้งราคาของตัวเอง อย่ากลัวนะคะว่าจะไม่มีลูกค้าไม่มีคนจ้าง เพราะถ้าคุณรู้ตัวรู้ศักยภาพว่าคุณมีดี และคุณก็ให้ความคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายให้คุณได้อย่างแน่นอน คุณสามารถเรียกแล้วก็นำเสนอได้เลยค่ะ จงมั่นใจในความสามารถของตัวเองนะคะ รวมไปถึงการแบกรับภาระทางการเงินอะไรบางอย่าง จังหวะนี้คุณเป็นได้ทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้ เพราะว่าราหูนี่ถือว่ามีความย้อนแย้งเหมือนกันค่ะ เป็นได้ทั้งฝ่ายให้แล้วก็ฝ่ายรับในเวลาเดียวกัน เรื่องของผลประโยชน์ช่วงนี้ก็จะเข้มข้นมากขึ้นนะคะ ถ้าเคยปล่อยปละละเลยเรื่องเงินไปก่อนหน้านี้ ตอนนี้ก็จะเกิดแรงบีบบางอย่างจากภายนอกที่คุณจะต้องจัดการอย่างเข้มงวด ถ้าเป็นการทวงหนี้ก็จะเป็นการทวงหนี้ที่จริงจังเลยล่ะค่ะ หรือถ้าคุณจำเป็นจะต้องเป็นหนี้ก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือ แต่คุณอาจจะต้องอยู่ในกฎในกรอบในสัญญาที่เข้มงวดพอสมควร หรือนะคะ บางคนก็มีการแบกรับภาระทางการเงินที่เป็นทางเป็นการทำเพื่อคนอื่นค่ะ ต้องเข้าไปช่วยเหลือหรือประคับประคองในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อก็เป็นไปได้ การที่เป็นดาวคู่มิตรนะคะ มันก็คือการร่วมชะตากรรมรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน ตรงนี้นะคะ มันเป็นเหตุผลหรือว่าเป็นความจำเป็นค่ะ คนที่เข้าเกณฑ์นี้ก็คือจะหลีกเลี่ยงได้ยาก หรืออาจจะมีเงินหมุนนะคะ แต่ว่าเป็นเงินคนอื่น หรือคุณถือเงินแต่ก็ต้องจับจ่ายดูแลผลประโยชน์ให้กับคนอื่นเหมือนกัน การได้รับความช่วยเหลือทางการเงิน แต่อาจจะต้องมีเงื่อนไขบางอย่าง หรือมีข้อแลกเปลี่ยนที่เป็นผลระยะยาว หรือถ้าคิดที่จะเริ่มลงทุนนะคะ ก็เหมาะกับการลงทุนระยะยาวค่ะ ดาวเสาร์ไม่เหมาะกับการลงทุนหรือว่าเก็งกำไรระยะสั้นๆ หรือถ้าจะมีช่องทางการเงินใหม่ๆ คุณก็จะต้องคิดวางแผนให้มันเป็นระบบด้วยนะคะ ที่จะทำให้สามารถทำระยะยาวได้ อย่าเพิ่งเร่งที่จะหวังผลสำเร็จในทันทีค่ะ ค่อยๆสร้างฐานลูกค้า ค่อยๆขยับขยายไปทีละแพลตฟอร์มนะคะ มันจะเหมาะกว่า เป็นช่วงที่การเงินมันจะไหลมาเพราะความรับผิดชอบที่สูง ความน่าเชื่อถือที่ดี แล้วก็การสร้างคุณค่าในตัวตนอย่างไรที่เป็นผลระยะยาว แต่ว่าเพราะดาวเสาร์ยังคงเดินถอยหลังค่ะ มันยังมีพลังของการที่คุณจะต้องทบทวนแล้วก็สะสางอยู่ในนั้น คุณอาจจะถูกทดสอบด้วยเรื่องเก่าๆนะคะ ที่เกี่ยวกับรายได้ที่มันดูเหมือนมันจะไม่แฟร์ค่ะ การแบ่งผลประโยชน์ที่ดูแล้วมันไม่ชัดเจน หรือแม้แต่กระทั่งการประเมินค่าของตัวเองที่มันต่ำเกินไปในช่วงที่ผ่านมา อานิสงส์ที่ดีนะคะ ของดาวสองดวงนี้ มันจะเข้ามาก็ต่อเมื่อ คุณจะต้องกล้าที่จะต้องทำเรื่องยากบางอย่างก่อนค่ะ ตรงนี้เราก็ต้องฝ่าฟันกันไป นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่จะยืนยันได้ว่า คุณสามารถที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิตที่ยั่งยืนกว่าที่เป็นอยู่นี้ได้ ดาวสองดวงนี้เขาจะทดสอบในเรื่องของความพยายามค่ะ คุณต้องอดทนให้มากกว่าที่เคย บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าความสำเร็จของฉันนี่ทำไมมันมาช้าจัง เมื่อไหร่จะถึงเวลาของคุณสักที ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็มีแต่อุปสรรคตลอดทาง เหตุผลก็เพราะว่าจังหวะชีวิตของคนเรามันไม่เท่ากันนะคะ แต่ละรอบของการย้ายของดาวมันย่อมมีทั้งผู้ที่สมหวังและก็พลาดหวัง ซึ่งการตีความภาพรวมแบบนี้ เราไม่สามารถที่จะไปชี้เฉพาะบอกได้ว่ามันจะเป็นโอกาสของใคร และถ้าลองมองย้อนกลับไปนะคะ ดูสัญญาณที่เราพูดถึงตั้งแต่ช่วงแรก คุณจะเห็นภาพชัดเจนว่า ดาวอาทิตย์กำลังส่งสัญญาณบอกคุณนะคะ ว่าอาจจะต้องเด็ดขาดให้มากขึ้นนะคะในช่วงนี้ หรือต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญอะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดก การจัดการเรื่องเก่าๆที่ค้างคามานาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารทางการเงิน หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ สิ่งที่คุณเคยหลีกเลี่ยงไม่อยากพูดถึงไม่กล้าเผชิญหน้า อิทธิพลของดาวนะคะกำลังจะบอกให้คุณรู้ค่ะว่า การเคลียร์ปัญหาที่ติดค้าง มันมีผลต่อความมั่นคงต่อชีวิตของคุณโดยตรงนะคะในระยะยาว นี่ไม่ใช่เวลาของการที่จะหนีหรือว่าหลบหลีกปัญหาอีกต่อไป แต่มันคือช่วงที่คุณจะต้องกล้าเผชิญหน้าอย่างกล้าหาญ หลายๆอย่างมันอาจจะไม่ได้ง่ายหรอกค่ะ แต่นี่คือสัญญาณของการที่จะกลับคืนสู่อำนาจด้วยตัวคุณเองนะคะ เมื่อเรายอมที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และยอมที่จะปล่อยสิ่งที่มันควรจะต้องเดินจากไปนั่นเอง ส่วนราหูกับดาวเสาร์กำลังบอกคุณว่า หก เดือนต่อจากนี้ ลัคนามังกรนะคะ คุณมีทั้งภาระและก็โอกาสทางการเงินในเวลาเดียวกันค่ะ มันเป็นจังหวะที่คุณจะต้องจัดการเรื่องของผลประโยชน์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเปลี่ยนวิธีคิดวิธีการหาเงิน และวิธีการจัดการคุณค่าของตัวเองแบบจริงจัง รายได้ของคุณหลังจากนี้มันจะสอดคล้องกับความรับผิดชอบที่มากขึ้น แต่มันมั่นคง และสิ่งที่คุณสร้างมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินที่ค้างคารายได้หรือผลประโยชน์ที่มันไม่ชัดเจน หรือความสัมพันธ์ทางการเงินที่ดูคลุมเครือ มันไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป ดาวเสาร์เหมือนกับจะบังคับให้คุณจะต้องเคลียร์ต้องสะสาง โดยที่มีราหูเป็นตัวเร่งทำให้มันเกิดขึ้น นี่คือพลังของคู่มิตรที่ร่วมชะตากรรมร่วมกัน และท้ายที่สุดนี้นะคะ ดาวทุกดวงบนท้องฟ้าไม่มีดาวดวงไหนแล้วค่ะ ที่จะใจร้ายกับพวกเราอย่างตั้งใจ ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ หน้าที่ของราหูกับเสาร์อาจจะดูหนักหนาสาหัสหน่อยสำหรับบางคน แต่บางครั้งนะคะ ถ้าเราลองมองย้อนหลังกลับไป เรื่องยากเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นบทเรียน มันเป็นภูมิต้านทานที่ดีของชีวิต วันนี้หลายๆคนนะคะ คุณอาจจะกำลังเผชิญกับความท้าทาย แต่จงจำไว้นะคะว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะ ที่จะทำให้เราล้มลงแบบไปต่อไม่ได้ ถ้าเราไม่หยุดพยายามสักอย่าง เป็นกำลังใจให้เสมอเหมือนเดิมนะคะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ